อ่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เป็นลูกพี่มิตรนะคะแต่ว่าคนพากย์เสียงอีกคนหนึ่ง วันนี้เราจะมาพบกับ
อย่าลืมไปดิ
รายการกวนๆบ้านนาและเจ้าของคลิปหรือว่าเจ้าของโทรศัพท์ก็คือคนนี้
ก็ถ่ายไปแล้วนี่
หล่อมาก
ไอหา เราตายอ่ะ
เอ้ยอย่าลืมกดติดตามเขานะเขาเขามีคลิปอันใหม่มาลงแล้วนะ
อย่าลืมกดติดตามเขาด้วยนะครับ
เขาเขาเขามีการทำธุรกิจกับไอ้เนี่ยวุ้นทำวุ้นเราดูปังเราเลยยัง
เอาไปไปไปน้องมันจะนี่แหละอะไรอ่ะคิวดูหน่อย
ทรายทราย
ดูหน่อยสายนิ่มใช่ปะไอ้
ทรายนิ่มเออ
ให้เอามาเล่นดี
วันนี้สระผมเป็นไรเอ้ยเล่นหน่อยเล่นหน่อย
เอาเอาไปเลยเอาเอาไปถ่ายต่อ
ไม่เอาขออันเนี้ย
เฮ้ย เอาไปถ่ายต่อก่อน
เล่นหน่อยเล่นหน่อย
ยังไม่ได้ปิดคลิป
อ่ะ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 
เอาไปแล้ว
เอามา
ต่อ
เอามา
เอามา
เอามาก่อนเร็วอย่าเร็วเล่นหน่อยอุตส่าห์ใส่คลิปให้อุตส่าห์ไอ้นี่ให้
อย่ามึง นี่ปาก นี่ปาก อะไรมึงใหญ่ยิ้มไม่กู
เอามา
เด็กลุกเต็มเลย
เราก็กดติดตามแล้ว
เล่นไม่เป็น
คนอะเล่นเป็น
มัน ไม่มึงก็มึงก็ต้องไปดูด้วยว่ากูลงอะไรมามั่ง
ไม่ เออ เอามาดิเล่นหน่อย
ห้ามเปิดเล่น เปิดเปิดแล้วก็จิ้มจิ้มออก
พี่พี่สแบกระวัง
ไอ้ไอ้เอามา
ซื้อจากไหนอ่ะ
เพื่อมันขาย
กี่บาท
ที่บาท
บาท เอ้ยฝากซื้อหน่อยฝากซื้อหน่อย บอกว่าคิวอยากซื้ออีก
โอ้
ของมีอันหนึ่ง
พี่มีอันหนึ่ง
เออขอขอซื้อต่อซื้อต่อ ไอ้คิวโทรศัพท์คุณน่ะ
โทรศัพท์พี่
ไปถ่ายไปถ่ายอีแบงค์เลย
พฤหัสอะ
อามโดนแม่อามด่า
เอาไปใส่เอาไปใส่พี่จะให้มันแข็ง
ก็โดนมาตั้งแต่ทุนักเรียนใช่ปะล่ะ ซื้อต่อสิบบาท
ไม่ ไม่ขาย
ไอ้ห่า
เดี๋ยววันจันทร์จะขาย
เฮ้ย ขอหน่อยนะ อย่าลืมจองให้นะ
กดกดกด กดไอ้นี่ยก ยกเลิกคลิป